สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในช่วง 1-15 กรกฎาคมดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีธนูในช่วง 1-15 กรกฎาคมนั้นนะครับในด้านของดวงชะตาของคุณนั้นนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นช่วงที่พ้นโศกพ้นเคราะห์พ้นภัยเริ่มนะครับถ้ามีภัยอะไรต่างๆถือว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายนะครับที่จะมีเช่นมีเรื่องเสียเงินมีเลือดตกยางออกมีอุบัติเหตุมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานการงานมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเงี้ยนั่นคือเคราะห์ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยถือว่ามันเป็นช่วงสุดท้าย นะครับเป็นล็อตสุดท้ายนะครับหรือถ้าไม่เกิดเลยก็ดีนะครับ คือในดวงชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ 1-15 นั้นนะครับยังต้องระวังสังขารการนอนดึกนอนไม่เป็นเวลาหรือการเจ็บป่วยมีอวัยวะบางอย่างในร่างกายนั้นทรุดโทรมนะครับหรือต้องทำงานหนักหรือทำงานไม่เป็นเวลาอันนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของอวัยวะต่างๆทั้งภายในและภายนอกให้ดีนะครับชาวลัคนาราศีธนูดวงยังโฟกัสไปที่เงินหรือมีเรื่องให้คุณไปจัดการทางการเงินมีเรื่องให้คุณนั้นมีภาระทางการเงินความรับผิดชอบที่มากขึ้นทำให้คุณจะต้องหาเงินหรือจิตใจคุณอยากจะหาเงินนะครับดวงชะตาของคุณ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนู นะครับดาวยังเอื้อให้คุณนั้นมีเรื่องคิดมากมีเรื่องคิดลบมีเรื่องวิตกกังวลทางวิถีจิตมีเรื่องเก่าๆให้คิดทบทวนทั้งมีเรื่องอนาคตให้คิดคาดหวังนะครับดาวยังเอื้อให้คุณนั้นมีการเดินทางไกลนะครับมีความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าวิถีจิตอยากจะมีเหตุการณ์ให้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวหรือว่าถ้าไม่ได้เดินทางนะครับจะมีเหตุการณ์ให้ถ้าไม่ได้วางแผนไว้จะมีเหตุการณ์ให้เดินทางไปแบบคาดไม่ถึงในวิถีดวงชะตา ชาวลัคนาราศีธนูจะมีอารมณ์ร้อนแรงเร่าร้อนรุ่มร้อนมากขึ้นนะครับทำอะไรต่างๆคุณจะรวดเร็วมากขึ้นทำให้คุณจะต้องระวังในเรื่องของการเตะนู่นชนนี่เลือดตกยางออกได้ง่ายหรือทำอะไรปุบปับฉับไวระวังผิดพลาดได้ง่ายหรือมีผลกระทบกับสังขารและกายคุณทำให้เจ็บนู่นเจ็บนี่ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศี ธนูนั้นนะครับ จะต้องระวังสัตว์ข่วนขีดตามร่างกายนะครับถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงเล่นกับสัตว์ก็ต้องระวังท่านใดไม่มีสัตว์เดินทางขับรถไปไหนต้องระวังสัตว์กัดนะครับข่วนหรือมีแมลงอะไรต่างๆกัดข่วนนะครับต้องระวังสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดด้วยในช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณเหนื่อยหอบนะครับนะใช้เป็นลักษณะเหนื่อยหรือหอบนะครับอันนี้ก็ต้องระวังตรงนั้น ดวงยังแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับในด้านของการงาน นะครับ 1-3 กรกฎาคมในการงานของคุณนะครับอาจจะค่อนข้างเป็นไป ไม่ค่อยดีนักถ้าจะติดต่องานหรือติดต่อเอกสารติดต่อนัดหมายพบปะติดต่อรับอะไรต่างๆที่วางแผนไว้ถ้ามี คู่กรณีหรือคู่ความก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือว่าจะมีปัญหาได้นะครับช่วงนี้เนี่ยติดต่องานพบปะเอกสารนัดหมายก็ต้องระวังกันแล้วกัน 1-3 แต่พอหลังวันที่4ไปจนถึง15กรกฎาคมการงานของคุณจะขยับตัวไปในทิศทางที่ดีจะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิต หรือนัดหมายสัญญาเจรจาอะไรต่างๆกับใครนะครับจะมีมุมที่จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะท่านใดที่เกิดลัคนาราศีธนูนั้นนะครับ ทำงานอะไรต่างๆที่เน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานร่วมกับคู่ครองร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆนะที่มีคนมาร่วมงานแล้วเน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับการช่วยเหลือทางการงานจากเพศตรงข้ามท่านใดที่มีเพศตรงข้ามทำงานร่วมหรือทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับก็ยังมีความ สำเร็จเป็นอย่างดีบัดยังแปลอย่างหนึ่งว่าดาวจะเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับ นะเกิดงานนะครับเกิดงานเกิดโปรเจกต์บางอย่างที่มีหุ้นส่วนหรือว่าต้องทำร่วมกับผู้อื่นนะครับแล้วจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานด้านวิชาการต่างๆนะครับทำงานราชการจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือหรือหน่วยงานพลังงานต่างๆนะครับงานที่มีการติดต่อพูดคุยเจรจาพบปะงานออนไลน์งานโซเชียลต่างๆยังให้ผลสำเร็จดีการงานของคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือจะมีคนบอกต่อสำหรับนักธุรกิจกิจการงานต่างๆที่ทำอะไรต่างๆขอเพียงคุณศรัทธาอาชีพคุณนะครับช่วงนี้คุณทำอะไรต่างๆเช่นคุณขายอาหารจะมีคนแนะนำบอกต่อนะครับนะในกิจการอะไรต่างๆที่คุณทำหรือคุณทำอะไรต่างๆที่เป็นงานอะไรต่างๆนะครับถ้ามีลูกค้ามารับบริการเขาจะแนะนำลูกค้านะครับต่างๆมาให้นะครับกับคุณ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับดวงชะตานั้นนะครับมีเรื่องจุกจิกใจบางอย่างจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับมันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีคนในครอบครัวนั้นเจ็บป่วยมีประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจะมีเหตุการณ์ให้มีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองกับคนในครอบครัวคนใกล้ตัวด้วยก็ได้ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับ มีเหตุการณ์ให้เพื่อนติดต่อเข้ามานะครับนะซึ่งเขาจะทำอะไรบางอย่างเขามีกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ช่วย นะครับนะให้ช่วยเหลือเช่นเขามีงานมงคลเขามีกิจกรรมบางอย่างเขามีเหตุบางอย่างให้ช่วยเหลือคุณมันแปลว่าจะมีญาติบางคนติดต่อมาขอความช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างแล้วคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือเขาแต่ในช่วง 1-3 อย่าเพิ่งรับปากใครนะครับแล้วคุณจะทำไม่ได้ในช่วงต้นเดือนเช่นคุณบอกว่า คุณจะไปหาเขา หรือ คุณจะนัดรับของอะไรต่างๆมีเหตุการณ์ให้เลื่อนสะดุดชะงักลงไปได้ นะให้รับปากอะไรต่างๆให้คิดให้ดีก่อนนะครับ นะในดวงชะตา อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีธนูในด้านของการเงิน การเงินการทองรายจ่ายของคุณจะหนักอึ้งมากขึ้นหรือจะมีเหตุการณ์ให้จ่ายมากขึ้นนะครับแต่ในด้านของการเงินนั้นนะครับการเงินการทองของคุณยังหยิบจับไปได้นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ มีคู่อยู่แล้วนะครับการคุณจะมักจะได้ผลประโยชน์หรือได้รับอะไรต่างๆจากเพศตรงข้ามนะครับ หรือทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามมักจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงตั้งแต่4กรกฎาคมจนถึง15กรกฎาคม นะครับ ในด้าน ของดวงดาวนั้นนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับมีโอกาสเกิดรายจ่าย ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ด้านอื่นๆนะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องด้วยนะในช่วงนี้ มีเหตุการณ์ให้ญาติพี่น้องเก่าๆนั้นติดต่อเข้ามานะครับยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่รอการซ่อมรถครั้งใหญ่เปลี่ยนรถหรือจัดการเกี่ยวกับรถนะครับหรือว่า จะทำอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับเช่นย้ายที่อยู่ซ่อมบ้านซ่อมออฟฟิศซ่อมสำนักงานในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีมีคนช่วยเหลือ นะครับ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นเจอบุตรบริวารเก่าๆหรือต้องเอาใจสัญญาทางจิตไปผูกติดกับบุตรบริวารมากเป็นพิเศษด้วยในช่วงนี้ นะครับ ดาวยังขับให้ชาวลัคนาราศีธนูเป็นไปในทางที่ดีได้ นะครับแต่ต้องระวังปากเสียงระวังคำพูดก่อนจะพูดอะไรระวังเสียหายเพราะปากบางทีเราพูดไม่ทันได้คิดหรือว่าบางทีเราคิดนั่นแหละแต่เราไม่ได้ระวังอันนี้ก็ต้องระวังจะจัดการอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆอันนี้ต้องเน้นย้ำว่าต้องระวัง ในด้านของความรักชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสมีเพื่อนของเพื่อนมาจีบเพื่อนมาจีบหรือคุณมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าคุณจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาคนมีขั้นมีตำแหน่งคนช่างพูดช่างเจรจามาพัวพันกับครรลองชีวิตคุณ นะครับอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนจากงานหรือมีคนเอาเรื่องงานมาบังหน้านะครับเช่นคุณค้า คุณทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเอาเรื่องงานมาบังหน้าเพื่ออยากจะคุยกับคุณ นะครับ มันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับมีใครบางคนนะครับ ที่แอบชอบคุณนะครับแล้วก็เอาเรื่องกิจกรรมเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องความสนิทสนมเรื่องอะไรต่างๆนะครับเข้ามาตีสนิทคุณเพื่ออยากคุยกับคุณหรือตัวคุณนั้นนะครับไปตีสนิทใครบางคนหรือเอาเรื่องงานไปบังหน้าเพื่ออยากคุยกับเขาก็ได้ในดวงชะตาเป็นเช่นนั้น ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะต้องระวังท่านใดที่มีคู่นะครับคู่ของคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จโฟกัสไปในเรื่องของ คู่ของคุณอาจจะมีเหตุการณ์ติดต่อเพื่อนฝูงมากขึ้นติดต่อสังคมมากขึ้นติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นคู่ของคุณมีเหตุการณ์ให้เขาต้องตั้งใจทำงานมากขึ้นคู่ของคุณจะแข็งข้อกับคุณ คุณจะต้องยอมนะครับระวังมีปากเสียงหรือคู่ของคุณจะ ค่อนข้างจะมีปัญหากับคุณเช่นอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหรือตัวคุณนั้นอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาทำให้มีปากเสียงกันได้ด้วย นะครับนะในดวงชะตานั้นชาวลัคนาราศีธนูผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดรอการหยิบจับลืมหยิบจับโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ให้รีบๆดำเนินการช่วง 4-15 จะมีความสำเร็จในที่สุดไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขหรือมีอุปสรรคใดๆ นะครับนะก็เป็นไปลักษณะนี้นะอย่าลืมเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคในดวงชะตาเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีธนูถ้ามีหนี้สินมีการยื่นเครดิตเอาเลขหนี้สินเช่นรถเป็นหนี้อยู่ ซื้อเลขรถเลขบ้านเป็นหนี้อยู่ซื้อเลขบ้านหรือยอดเลขบัญชีต่างๆที่เป็นหนี้สิน นะครับหรือใช้วันที่เจ็บป่วยวันที่หมอนัดนั้นเป็นเลขนำโชคได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องไปเสี่ยงมากนะในดวงชะตา นะครับก็ เป็นความเชื่อนะครับเป็นการพยากรณ์เป็นแนวโน้มและทิศทางให้กับคุณนะครับเอาไปเป็นสังคหะเอาไปเป็น ไกด์ไลน์ให้กับชีวิตอีกอย่างหนึ่งในช่วงต้นเดือนมีโอกาสเกิดรักลับๆนะครับเช่นคุณไปพึงพอใจใครบางคนหรือใครบางคนพึงพอใจคุณแต่มันเปิดเผยให้ล่วงรู้ไม่ได้นะครับนะ คุณอาจจะได้อย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ความสำเร็จบางอย่างหรือความโชคดีบางอย่างจากเพศตรงข้ามด้วย นะครับ นะหรือเพศตรงข้ามนำความเจริญในด้านบางอย่างมาให้กับคุณด้วยในช่วงนี้วันนี้สวัสดีครับ